นี่คือเรื่องราวพระสมเด็จในตำนาน และเด็กหนุ่มที่พยายามจะเอาพระไปปล่อยเพื่อมารักษาพ่อที่ป่วยใกล้ตุย แต่ว่าโลกนี้มันกลม คนมันก็เหลี่ยม ต้องเรื่องนี้เลยครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องเคด้วย ก่อนสิไปรับชมรับฟังข้อยก็ขอคนละไลค์คนละซับคือเก่าเด้อครับ เพื่อเป็นค่าเข้าชมให้กับช่องเคด้วย นี่ก็บ่ขอเว้าหลายเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ไปไปไปกับหนังที่มีชื่อว่า เดอะสโตน พระแท้คนเก๊ เปิดเรื่องมาก็บ่ได้เว้าหลายหลาย ยิงใส่กันบึ้มบั่มบึ้มบั่มเลย มีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งมาจอบไล่ยิงเจ้าของค่ายมวยชื่อดัง เลามีชื่อว่าเฮียรัต แต่ถึงสิถูกยิงส่ำใดเลาก็บ่ตุย เพราะว่าเลานั้นมีเบญจภาคีทั้งห้า แล้วก็มีไอ้โม่งคนหนึ่งย่างทีลี่ทีลี่เข้ามาถอดพระเลาแล้วก็ยิงโป้งเข้าไปในหน่วยตาเลา แล้วเฮียรัตก็ได้ตุยไป หลังจากนั้นไอ้โม่งดำคนนั้นก็ได้ขโมยพระของเฮียรัตไป พวกเจ้าจื่อฉากนี้ไว้ดีๆเด้อ เพราะว่าฉากนี้มันสิไปเฉลยตอน แล้วพระสมเด็จก็ได้หายสาบสูญไป แล้วภาพก็ได้ตัดมาหาเด็กหนุ่มคนหนึ่ง บักอันนี้มันมีชื่อว่าบักเอกที่ต้องดูแลพ่อนอนติดเตียงที่ป่วยใกล้ตุย ที่รอเวลาผ่าตัดสมองไวๆนี่ล่ะ แต่ถ้าว่าครอบครัวของบักเอกนี่ก็บ่ค่อยมีสตางค์บ่ค่อยมีเงินเว้าง่ายๆก็เลยบ่มีเงินไปผ่าตัดพ่อ ขนาดข้าวสิกินในแต่ละมื้อบักเอกกับพ่อยังต้องไปขอข้าววัดกินเพื่อประทังชีวิตเลย และภาพก็ได้ตัดมาในอดีต ในอดีตพ่อของบักเอกนี่เลาเป็นตำรวจ แล้วเลาก็ได้เฮ็ดคดีของเฮียรัฐเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นล่ะ ที่เขาลือกันว่าเฮียรัฐนี่เลามีพระสมเด็จวัดระฆังที่หายากมาก เซียนพระแต่ละคนพากันหาให้ควัก แต่ว่าหลังจากมื้อนั้นพระสมเด็จของเฮียรัฐก็ได้หายสาบสูญไป นี่ก็คือที่มาของคำว่าพระสมเด็จในตำนานของเฮียรัฐ และต่อมาพ่อของบักเอกก็ได้ลาออกจากการเป็นตำรวจ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบัน บักเอกได้กลับมาที่บ้าน แล้วมันก็ได้ไปเจอกล่องกล่องหนึ่ง ในกล่องนั้นก็มีพระประมาณเจ็ดแปดองค์ แต่ว่าองค์หนึ่งเป็นพระสมเด็จ มันก็บ่ค่อยรู้เรื่องพระปานใดดอก แล้วบักเอกมันก็ได้เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดขายพระของเซียนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเซียนเซ้งพาราไดซ์ที่แสดงโดยไอ้จ๋ายไททศมิตร แล้วบักเอกก็ได้ถ่ายรูปส่งไปให้เซียนเซ้งเบิ่ง เออข้อยสิเรียกเลาง่ายๆว่าเซียนเซ้งเด้อครับ เซียนเซ้งก็ได้บอกบักเอกไปว่าพระสมเด็จตัวนี้เก๊ แต่ว่าส่วนองค์อื่นอาจสิแท้ก็ได้ เซียนเซ้งเลยบอกให้บักเอกมื้ออื่นให้โตเอาพระมาให้กันเบิ่งอยู่หน้าร้าน ซึ่งบักเอกมันก็ได้ตอบตกลง แล้วภาพก็ได้ตัดมาตอนเช้า บักเอกมันก็ได้นำพระสมเด็จไปให้กับเฮียเซ้งได้เบิ่ง พอเฮียเซ้งเห็นเท่านั้นล่ะ โหน้องคุแตกปะเนี่ย เลาก็เว้านู่นเว้านี่ไปเรื่อยนะตามเชิงเซียน แล้วเซียนเซ้งก็ได้ไปสะดุดตากับพระสมเด็จ แล้วเซียนเซ้งก็ได้บอกกับบักเอกไปว่า โอ้บักหำพระโตนี้แท้เบิดเลยว่ะ แต่ยกเว้นพระสมเด็จอยู่องค์เดียวว่ะ มันเก๊ว่ะหำ ที่เขาฮ้องว่าเก๊เก่าน้องรู้จักปะ เพิ่นว่า บักเอกมันก็เลยสงสัยเลยถามเฮียเซ้งต่อไปว่า เอ้าเฮียถ้าองค์อื่นแท้เป็นหยังองค์นี้มันคือสิเก๊อยู่องค์เดียว แล้วเซียนเซ้งก็ได้ตอบบักเอกไปว่า โอ้ยน้องพระมันนานแล้ว นู่นนี่นั่น แล้วเลาก็ตีเป็นว่าเก๊ จักเพิ่นเบิ่งเป็นบ่บุ
แล้วหลังจากนั้นเซียนเซ้งก็ได้เสนอเงินให้บักเอกหนึ่งล้านบาท ซึ่งเลาบอกว่าเลาสิซื้อไปไว้สอนคนอยู่ในไลฟ์สดนู่นนี่นั่น แล้วบักเอกมันก็เฮ็ดหน้าสงสัยแล้วมันก็ถามไปอีกว่า
ถ้าว่าพระมันเก๊เจ้าสิซื้อไปหาสิแตกหยัง
แล้วบักเอกมันก็ว่าสิไปให้ร้านอื่นเบิ่ง แต่เฮียเซ้งเลยบอกกับบักเอกไปว่า คันโตกลับมาโตบ่ได้ราคานี้แล้วเดะ เพราะว่ามันเป็นมารยาทน่ะ และในขณะนั้นก็มีผู้หญิงคนนึงย่างมา ซึ่งอีอันนี้มันก็มีชื่อว่าอีหมวย คนแถวนั้นก็รู้จักมันในนามเซียนหมวย เป็นลูกสาวของพ่อโสธรที่เป็นเจ้าของสมาคมพระเครื่องแห่งประเทศไทย
แล้วอีหมวยมันก็ได้ขอเบิ่งพระบักเอก ซึ่งบักเอกมันก็บ่ได้คัดค้าน แล้วอีหมวยมันก็บอกบักเอกไปว่า พระโตนี่มีสิทธิ์แท้เด้หมอ เส้นกะคม พิมพ์กะตรง เนื้อกะแท้ มีสิทธิ์สิเป็นของแท้ เซียนเซ้งก็พยายามเถียงคอเป็นเอ็นเลยว่ามันสิแท้ได้จั่งใดอีหมวย พระมันเก๊ แต่อีหมวยก็ตอบไปว่า ข้อยหัดเบิ่งพระก่อนเดินเป็นอีก ข้อยเบิ่งพระพ่อมาตลอด แค่นี้เป็นหยังข้อยสิบ่ฮู้ว่ามันแท้หรือเก๊ ซึ่งอีอันนี้มันก็ปากแจ๋วพอสมควรเดะ
แล้วอีหมวยก็ได้บอกบักเอกต่ออีกว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นพระแท้มันคงสิเป็นพระสมเด็จที่แพงที่สุดเลยล่ะ บักเอกก็ฟ้าวถามไปไวบ่ค้านว่า อันมันแพงนี้มันสิแพงจักบาทครับ อีหมวยก็ตอบไปอย่างไวเลยว่า เท่าใดก็เท่านั้นล่ะ ตามความพอใจของคนซื้อ สิบล้าน อาจสิร้อยล้านก็ได้ ซึ่งเซียนเซ้งก็พยายามบอกอีหมวยว่าโตอย่ามายุ่งจั่งซั้นจั่งซี้ ไปหาสิแตกหมูกระทะพู้นไป แล้วเซียนเซ้งก็ได้ยกเงินมาอีกหนึ่งล้านบาทมาวางตูมตรงหน้าบักเอก แล้วลาวก็บอกบักเอกไปว่าโตสิเอาหรือบ่เอา บักเอกมันก็เฮ็ดหน้าสองจิตสองใจ แล้วอีหมวยก็ได้แทรกขึ้นมาว่า ถ้าโตอยากรู้ว่ามันแท้หรือเก๊ โตก็เอาพระไปประกวดเบิ่งเดะ ในงานประกวดพระที่สิมาฮอด พิสูจน์ไปเลยว่ามันแท้หรือเก๊ ซึ่งมันก็เฮ็ดให้บักเอกบ่รับเงิน แล้วมันก็สิเอาพระไปประกวด แล้วมันก็เฮ็ดให้เฮียเซ้งสูน แล้วลาวก็ได้ด่าลั่นร้าน สูสิไปทางใดก็ไป ไปไกลๆจากหน้าร้านกู แล้วลาวก็ทุบโต๊ะตุ้มตุ้ม โต๊ะนี่แตกกระจุยเบิด มือลาวก็แตก จนเฮ็ดให้มือเฮียเซ้งนี่เลือดสาดพู้นแหล้ว แล้วพอหลังจากนั้นอีหมวยก็ได้พาบักเอกมากินบาร์บีคอน พอบักเอกมันเบิ่งเมนูเท่านั้นแหละ มันก็บ่กล้ากิน เพราะว่ามันแพง แล้วอีหมวยก็ถามมันไปว่า เอ้า เป็นหยังโตคือบ่สิแตก บักเอกเลยบอกอีหมวยไปว่า เฮาน่ะตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยกินของพวกนี้เลย เพราะว่าบ้านบักเอกนี่ยากจน ขนาดข้าวสิกินในแต่ละมื้อนี่มันยังต้องไปขอข้าววัดกินเลย อีหมวยเลยบอกกับบักเอกไปว่า สิแตกสิแตกไปเถาะ ขายพระได้แล้วโตจึงสิมาเลี้ยงกันคืนก็ได้ แล้วอีหมวยมันก็โยนพระบักเอกลงแก้วน้ำ ซึ่งมันก็สิพิสูจน์พระนั่นล่ะว่าพระว่ามันสิแท้หรือบ่ ซึ่งมันก็เฮ็ดให้บักเอกตกใจอย่างแรง และอีหมวยก็ได้บอกบักเอกไปว่า ถ้าพระโตเก๊นี่ป่านนี้มันมีฟองขึ้นมาแล้ว หรือว่าถ้ามันมีรอยต่อรอยแตกมันก็สิมีฟองขึ้นมาคือกัน แต่นี่พระโตบ่มีฟองขึ้นมาจักหน่อย พระโตนี้มีสิทธิ์สิเป็นของแท้แล้วพอตกค่ำๆมาบักเอกมันก็ได้เปิดเบิ่งข่าวคดีของเฮียรัฐที่ถูกลอบสังหารจนตุย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วพระสมเด็จก็ได้หายไปตลอดกาล แต่บักเอกคิดจั่งใดก็คิดบ่ออกว่าพระนี้มาอยู่กับพ่อมันได้จั่งใด และแล้วก็มาฮอดวันที่ประกวดพระ อีหมวยมันก็ได้พาบักเอกมาประกวดพระ พอมาฮอดบักเอกมันก็ย้านคนสลับพระมัน มันก็เลยสิถ่ายรูปเก็บไว้ แต่อีหมวยมันก็ดึงโทรศัพท์กับพระไป แล้วก็บอกให้บักเอกถ่ายรูปพระติดกับหน้ามัน ซึ่งก็เฮ็ดให้บักเอกนี่ยิ้ม น้อยยิ้มใหญ่ คือสิมักเขาแล้วล่ะเบิ่งทรงนี้
แล้วบักเอกก็ได้ถ่ายรูปพระติดหน้าอีหมวยเก็บเอาไว้
ซึ่งภายในงานก็มีเซียนดังๆนี่เต็มไปเบิด ไอ้บอยท่าพระจันทร์เอย เซียนเอ็มเอย ไอ้เป้อารัตยังมา ซึ่งคนเขียนบทในเรื่องนี้ก็ไอ้เป้อารัตนี่แหละ จักลักไปเขียนตอนใด แล้วหมวยกับเอกก็ได้ส่งพระเข้าประกวดกับเซียนพระที่มีชื่อว่าเซียนเอ็ม พอเราเห็นเท่านั้นอะเราเลยแซวไปว่าโอ้หมวยนี่มันสมเด็จในตำนานเลยเด้นี่ มันสมเด็จเฮียรัตเลยเด้นี่ มันอาจสิเป็นสมเด็จที่แพงคักขนาดว่าหมวย ตัวลองตีราคามาให้อ้ายเบิ่งดู บ่ต้องส่งประกวดดอก แต่อีหมวยมันก็ตอบไปว่าโอ้ยค่อยเอาไปประกวดก่อน เซียนเอ็มเลยเว้าไปว่าโอ้ยอ้ายเว้าหยอกซื่อๆอ้ายบ่มีปัญญาซื้อดอกถ้าเกิดว่ามันแท้อีหลี พอประกวดเสร็จผลการประกวดปรากฏว่าพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระแท้ครับ เฮ้อแท้เสย แล้วอีหมวยมันก็ดีใจ แล้วมันก็ได้กระโดดกอดบักเอก แล้วมือมันก็กำพระเอาไว้อย่างแน่น หลังจากนั้นพ่อโสธรก็ได้ย่างมาหาบักเอก แล้วเราก็พูดไปว่าโอ้ยหลานเอ้ยพ่อบ่ได้เห็นพระงามปานนี้แต่โดนละ มื้อนี้จนได้มาเห็นกับตา พระหลานนี้งามอีหลี ซึ่งเรานี้เป็นคนปากหวานหวานเด้เท่านี้ เราเลยยื่นนำบัตรให้บักเอก ก็คือนำบัตรประกันว่าพระมันแท้ แล้วเราก็ยังเว้าต่ออีกได้ว่ามีเบอร์ส่วนตัวพ่ออยู่ข้างหลังเด้อเพิ่นว่า โทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วอีหมวยมันก็เลยได้แทรกขึ้นไปว่าพ่ออย่ามายุ่งกับลูกค้าค่อยเด้ เดี๋ยวค่อยจัดการเอง เบิ่งทรงสองพ่อลูกนี่ก็บ่ค่อยถือกันเด้ พ่อโสธรเลยบอกกับอีหมวยไปว่ากลับบ้านบ้างเด้อลูก บ่ค่อยได้เจอหน้ากันเลยเราอะ พอหลังจากนั้นอีหมวยมันก็ได้ประกาศอย่างดังว่าพระสมเด็จวัดระฆังของเฮียรัฐได้กลับมาแล้ว ซึ่งมันก็เฮ็ดให้ทุกคนภายในงานนี้แห่กันเข้ามาเบิ่ง เกือบพากันหนีออกมาจากงานบ่ทัน ดีแต่ว่ามีตาขับรถของอีหมวยจังหวะ แล้วอีหมวยมันก็บอกบักเอกไปว่ากันสิติดต่อหาคนมาซื้อพระให้โตเด้อ แต่มันอาจสิโดนแน่เด้อ จั่งใดโตก็ท่าแหน่จักหน่อย กันสิหาคนที่ให้ราคาสูงที่สุดให้ ซึ่งอีหมวยมันก็ขอส่วนแบ่งจากการปล่อยพระองค์นี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ และในคืนนั้นอีหมวยมันก็ได้มาไลฟ์สดตามปกติ แต่ที่บ่ปกติก็คือมีคนมาถามหาพระสมเด็จ แต่อีหมวยก็บอกไปว่าของดีอดใจรอแหน่จักหน่อยเพิ่นว่า ระหว่างที่บักเอกเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ซั่นล่ะ แต่ยิ้มได้บ่โดนอยู่ๆก็มีคนทักเข้ามาใน เฟซบุ๊ก ว่าช้างกูอยู่ไส
ช้างกูอยู่ไหน
โอ้บ่แม่นบ่แม่น ทักมาว่าพระสมเด็จอยู่ไส บักเอกมันก็งงแหละไผวะ
ใส
แล้วอยู่ๆผู้ชายคนนั้นมันก็ได้ทุบประตูเข้ามาแล้วเอาปืนจ่อหัวบักเอกแล้วถามว่าช้างกูอยู่ไสช้างกูอยู่
ถามว่าช้างกูอยู่ไหน
โอ้ยบ่แม่นห่ามึงเอ้ย สมเด็จอยู่ไสสมเด็จอยู่ไสอยู่ซั่นล่ะ มันก็ถามซ้ำๆอยู่
แต่บักเอกมันก็แข็งมันก็บ่ยอมบอก พระพ่อตู สมบัติพ่อตู มึงสิเอาไปหยัง
แล้วบักอันนี้มันก็หักนิ้วบักเอกทีละนิ้วทีละนิ้ว โอ้ยข้อยนี่อย่างชอบเลย คนหักนิ้วทีละนิ้วนี่ โหอยากโดนว่ะ
แต่ในความโชคร้ายของบักเอกก็ยังมีความโชคดีอยู่ เพราะว่ามันมีคนมาเคาะประตูบักเอก บักเอกมันก็เลยตะโกนสุดเสียงไป มันก็เลยเฮ็ดให้ผู้ชายคนนั้นฟ้าวหนีไปอย่างไว ซึ่งโจรคนนั้นมันก็มีชื่อว่าบักวิกเตอร์ คือไผข้อยก็บ่ฮู้ ที่ต้องการพระบักเอกนี่ละอีกหนึ่งคน คนที่มาซอยหมอก็คือเฮียเซ้งหั้นล่ะ มาพร้อมกระเป๋าเดินทาง แรกๆข้อยก็คิดว่าสิชวนบักเอกไปเที่ยวเขาใหญ่ ที่ไหนได้เลาหอบเงินเ
สามสิบ ล้านมาซื้อพระบักเอก ซึ่งบักเอกเพิ่งเจอเหตุการณ์เมื่อกี้นี่มันก็ย้าน มันก็เลยว่าสิปล่อยพระให้กับเฮียเซ้ง แล้วบักเอกมันก็ว่าสิโทรบอกอีหมวย แต่อีหมวยโทรไปจั่งใดมันก็บ่รับ บักเอกมันเลยมาที่โรงบาลมาเอาพระที่พ่อ ซึ่งบักเอกมันก็ฉลาดเด้ บ่ได้เก็บพระไว้ที่โต พอบักเอกเอาพระมาให้เฮียเซ้งเบิ่งเท่านั้นล่ะ สีหน้าเลาเปลี่ยนไปทันทีเลย แล้วเลาก็เว้ากับบักเอกไปว่า เฮ้ย กูบ่แม่นเสี่ยวพ่อมึงเด้ มึงอย่ามาเล่นตลกกับกู มันบ่ตลกเด้ นี่มันเป็นพระเก๊ พระมันคนละองค์กันเว้ย คนอย่างกูดูพระครั้งเดียวจำไปตลอดชีวิต พอบักเอกฟังจบมันก็เฮ็ดหน้าล่าแล้ว แล้วมันก็เว้าไปว่า มันสิเก๊ได้จั่งใดเฮีย ก็พระองค์นี้แหละที่ข้อยเอาไปประกวดแล้วชนะมาน่ะ แล้วเฮียเซ้งเลาเลยถามไปว่า นอกจากเอ็งมีใครจับพระองค์นี้ บักเอกเลยว่านอกจากข้อยกับอีหมวยก็บ่มีไผได้จับพระองค์ เฮียเซ้งเลยสรุปได้ทันทีว่าเป็นอีหมวยแน่ๆ พอเฮียเซ้งฮู้ว่าเป็นอีหมวยเลาก็ท้อขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็บอกไปว่า ถ้าโตพ้อพระมื้อใดโตก็ติดต่อมาหาเฮียเด้อ ที่เซียนเซ้งบ่กล้ากับอีหมวยก็เพราะว่าอีหมวยมันเป็นลูกสาวของพ่อโสธร ซึ่งพ่อโสธรนี่เก็บเซียนเซ้งมาชุบเลี้ยงตั้งแต่ยังน้อยๆ แล้วก็เปิดร้านให้กับเซียนเซ้ง เว้าง่ายๆเลยก็คือเซียนเซ้งมีทุกมื้อนี่ก็ย้อนว่าอั่นพ่อโสธรนี่แหละไป เว้าง่ายๆเลย นี่แหละที่เป็นเหตุผลว่าเซียนเซ้งจึงบ่กล้าเฮ็ดหยังกับอีหมวย แล้วบักเอกมันก็ได้คิดย้อนไปในวันที่อีหมวยกระโดดกอดมันในวันงาน เอกมันก็เลยคิดว่าอีหมวยนี่แหละน่าสิเป็นคนสลับพระมันตอนนั้น แล้วบักเอกมันก็พยายามโทรหาอีหมวย แต่โทรจั่งใดมันก็โทรบ่ติด พอบักเอกกลับมาที่โรงพยาบาล บักเอกมันก็ได้รับข่าวร้าย เพราะว่าพ่อของบักเอกได้ตุยไปแล้ว ซึ่งบักเอกมันก็เสียใจหลายที่หาเงินมารักษาพ่อมันบ่ทัน ซึ่งภายในงานศพของพ่อบักเอกก็มีพ่อใหญ่อันนึงมา แล้วบักเอกมันก็ได้ถามไปว่า อันลุงเป็นเพี้ยนกับพ่อข้อยบ่ พ่อใหญ่อันนี้เลามีชื่อว่านพดล เลาก็ได้ตอบบักเอกไปว่า บ่ บ่แม่นดอก ลุงเป็นเจ้านายเก่าของพ่อโตนะหำ ซึ่งพ่อของบักเอกนี่ก็เคยเป็นลูกน้องพ่อใหญ่อันนี้ล่ะ ก่อนพ่อบักเอกเลาสิลาออกจากการเป็นตำรวจ บักเอกเลยถามผู้การว่า เออ ข้อยสิเรียกเลาง่ายๆว่าผู้การเด้อ ถ้าลุงเป็นตำรวจซั้นข้อยแจ้งความได้อยู่บ่ ซึ่งบักเอกยังบ่ทันได้เอ่ยปากหยัง ผู้การก็เลยสวนขึ้นไปว่า อิหยังเหี้ยหำ พระติหำ ซึ่งบักเอกมันก็ตะหงิดตะหงิดใจ มันเลยบ่บอก มันเลยบอกไปว่า บ่แม่นดอกลุง ของของพ่อน่ะมันเป็นของเก่า อันเพื่อนๆจำผู้การนี้ไว้ดีๆเด้อ ซึ่งเลานี่มีบทบาทสำคัญพอสมควร หลังจากนั้นบักเอกมันก็ได้มาดักรออีหมวยที่ลานจอดรถ แต่ตาขับรถของอีหมวยก็ได้เข้ามาห้ามบักเอก แล้วก็บอกบักเอกไปว่า ถ้าโตบ่อยากเจ็บโต โตก็กลับไปซะ ซึ่งอีหมวยมันก็ย่างผ่านบักเอกหน้าตาเฉยเด้ มันเฮ็ดคือคนบ่เคยรู้จักกันนี่ บักเอกมันก็สูนแล้ว บักเอกมันก็ติดต่อไปหาบักวิกเตอร์ทันที แล้วก็นัดบักวิกเตอร์มาห้างห้างนึง แล้วหมอก็ยื่นนำบัตรผู้การให้กับบักวิกเตอร์เบิ่ง ที่บักเอกมันเฮ็ดแบบนั้นก็เพื่อแบบว่าให้บักวิกเตอร์ไว้ใจอิหยังประมาณนี้ล่ะ แบบว่าถ้ากูจะแจ้งตำรวจกูก็แจ้งได้อิหยังประมาณนี้ ซึ่งบักเอกมันก็บอกบักวิกเตอร์ไปว่าถ้าโตเอาพระสมเด็จนี้กลับมาได้ก็สิให้ส่วนแบ่งโต สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า แต่บักวิกเตอร์มันก็บ่เอานำแล้วมันก็สิย่างหนี แล้วเอกมันเลยขอร้องบักวิกเตอร์ไปว่า อ้ายข้อยขอร้องละอ้าย เจ้าฮู้บ่ทั้งชีวิตข้อยน่ะบ่เคยกินบาร์บีคอนเลย แม่งโคตรอร่อยจิ๊บหายเลยว่ะพี่ ผมได้กินแต่ข้าววัดอ่ะพี่ พ่อของผมอ่ะเก็บพระไอ้องค์นี้ไว้อ่ะ แม่งไม่ยอมเอาไปขาย ถ้าเอาไปขายอ่ะชีวิตของพวกผมอ่ะคงจะดีกว่านี้ แล้วพ่อของผมก็คงไม่ตายไปแบบนี้ ซึ่งมันก็เฮ็ดให้บักวิกเตอร์นี่ใจอ่อน แล้วก็ยอมให้มันไปตามหาพระ แล้วบักเอกกับวิกเตอร์มันก็ได้มาดักท่าอีหมวย บักวิกเตอร์มันก็ได้วางแผนการบอกบักเอกไปว่า โตบ่ต้องเฮ็ดหยังเด้ กันสิจัดการเอง ยกเว้นซะจากอีหมวยแล่นหนีแล้วโตจั่งแล่นตามมัน บ่โดนรถอีหมวยมันก็ขับทีรี่ทีรี่มา แล้วบักวิกเตอร์มันก็จ่อปืนไปที่หัวอีหมวย แล้วถามไปว่า
ถามว่าช้างกูอยู่ไหน
พระอยู่ไหน อีหมวยมันก็ตอบไปว่าพระบ่อยู่แล้ว พระบ่อยู่แล้ว มีคนสิงพระไปแล้ว แต่ว่าสภาพของอีหมวยก็เละเทะสะบัดสะบอมมาเลย เพราะว่าอีหมวยมันถูกปล้นพระมาอีหลี แล้วอีหมวยมันก็ขอร้องให้ซอยอีตาขับรถ เพราะว่าอีตาขับรถนี่ถูกบาทามา อาการนี่หนักพอสมควรเลย แล้วบักเอกมันก็แสดงตัวออกมา ซึ่งมันก็เฮ็ดให้อีหมวยนี่จื่อเสียงบักเอกได้ แล้วบักเอกมันก็พาอีตาขับรถนี่ไปโรงพยาบาล ซึ่งมันก็เฮ็ดให้บักวิกเตอร์นี่สูน เพราะว่ามันผิดแผน บักวิกเตอร์มันก็ได้จับอีหมวยยัดลงในถังน้ำแข็ง แต่ว่าบ่มีน้ำแข็งได้ ถ้ามีน้ำแข็งก็คงสิแข็งตุยไปแล้วล่ะ พอแต่เปิดออกมาบักเอกมันก็ใส่เพิ่นเอาแล้ว โตคือเฮ็ดกับกันจั่งซี้วะ กันอุตส่าห์ไว้ใจโต โตฮู้บ่ว่าพ่อกันตุยไปแล้ว ก็เข้าใจมันอยู่ดอก มันก็สูนแหล้วเนาะ ถ้าอีหมวยบ่เอาพระมันไปพ่อมันก็คงสิบ่ตุยข้อยว่า พออีหมวยมันได้ยินมันก็ช็อตไปเลย เพราะว่ามันบ่คิดบ่ฝันว่ามันสิเป็นเรื่องใหญ่ปานนี้ อีหมวยมันก็ได้ขอโทษบักเอกไปชุดใหญ่ มันก็ขอโทษแล้วขอโทษอีก แล้วอีหมวยมันก็ได้ร่วมมือมาตามหาพระ ซึ่งอีหมวยมันก็ได้บอกไปว่ามันมีบ่กี่คนดอกที่สิซื้อพระองค์นี้นะที่ให้ราคาแพงๆ อีหมวยมันเลยบอกไปว่ามันบ่ฮู้ดอกว่าไผเป็นคนลักพระไป แต่มันฮู้ไผสิซื้อพระองค์นี้ นั่นก็คือเสี่ยไพโรจน์
แล้วอีหมวยมันก็ได้เว้าต่ออีกว่า คนที่ลักพระไปน่ะ มันต้องเอาไปปล่อยให้เสี่ยโรจน์ เออ ข้อยสิเรียกเลาง่ายๆว่าเสี่ยโรจน์เด้อครับ อันเสี่ยโรจน์นี่เลาเป็นเจ้าของค่ายมวยชื่อดังค่ายหนึ่ง แล้วเลาก็ได้เก็บสะสมพระเบญจภาคีทั้งห้า แต่ก็ยังขาดอีกองค์หนึ่งก็คือพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วทั้งสามคนก็ได้มาที่ค่ายมวยเสี่ยโรจน์ พอแต่มาฮอดก็ย่างทีรี่ทีรี่เข้าไปหาเลาโลด พวกเพิ่นก็ทำทรงว่าสิไปปล่อยพระให้เลานั่นแหละ แต่ที่จริงมาจอบท่าคนที่สิมาปล่อยพระให้เสี่ยไพโรจน์
พอแต่นั่งลงเลาก็โม้ให้พวกเพิ่นฟังว่า อันเลานี่เคยถูกลอบสังหาร แต่ว่ากระสุนนี่บ่เข้าโตเลาจักลุ ก็เพราะว่าเลาห้อยพระสี่องค์นี่ล่ะ
เสี่ยโรจน์เลาเลยคิดว่าเลาบ่ตุยญ้อนพระสี่องค์นี่ล่ะ นั่นก็เฮ็ดให้เลาอยากเก็บสะสมพระเบญจภาคีทั้งห้าให้ครบ บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนพุทธคุณของพระหรือว่าบ่ถึงคราวตุย หลังจากนั้นบ่โดนคนที่สิมาปล่อยพระให้เสี่ยไพโรจน์ก็มา แต่ก็ถูกหิ้วขึ้นรถตู้ไปซะก่อน จักมาแต่ไสบ่ฮู้ พอซุมเพิ่นเห็นแบบนั้นซุมเพิ่นก็ฟ้าวตามไปไวบ่ค้าน พอแต่ไปฮอดก็คิดว่าผู้ใด ที่แท้ก็คือเซียนเซ้งที่จับคนที่สิมาปล่อยพระให้เสี่ยไพโรจน์ อันซึ่งคนสิไปปล่อยพระให้เสี่ยไพโรจน์นั่นก็คือลุงเต๋าที่แสดงโดยน้าหมูคลองเตย ลุงเต๋านี่เลาก็เป็นลูกน้องของพ่อโสธรพ่อของอีหมวย พอทุกคนฮู้ว่าเป็นพ่อโสธรที่ขโมยพระไป ทุกคนก็ถึงกับเฮ็ดหน้าเอ๋อไปเลยเฮ็ดหยังบ่ถูกเลย นิ่งไปเลย
บักเอกมันเลยเว้าไปว่า พระกะพระกู สูสิยาดไปหาสิแตกหยัง นี่มันสมบัติพ่อกู ของของกู กูมีสิทธิ์เอาคืน สูมีสิทธิ์หยัง สูสิเอาพระของกูไป
ซึ่งก็เฮ็ดให้สถานการณ์เบาลงมา แล้วทุกคนก็ได้ร่วมมือกันเพื่อสิเอาพระคืนมา ซึ่งอีหมวยมันก็ฮู้ดีว่าพ่อของมันเป็นคนแบบใด อีหมวยมันเลยวางแผนสิชิงพระคืนมา โดยการที่แบบว่าแกล้งเป็นบ่ฮู้ว่าพระอยู่นำบักเอกนี่เป็นของปลอม แล้วทำท่าสิเอาไปปล่อยให้ลาว ซึ่งอีหมวยมันก็ให้บักเอกกับบักวิกเตอร์นี่เข้าไปก่อน แล้วคนที่เหลือแล้วค่อยตามไป พอมาฮอดบักเอกกับบักวิกเตอร์ก็ได้เข้าไป พอแต่ย่างเข้าไปเท่านั้นล่ะ เครื่องตรวจอาวุธมันก็ดังขึ้นมาโลดแหล้ว
ตี๊ดตี๊ดตี๊ด จุมเพิ่นก็ตกใจ
ซึ่งอีหมวยมันก็ได้บอกบักวิกเตอร์กับบักเอกไว้ว่าบ่ต้องย้านดอกไอ้เครื่องหานั่นน่ะ ไผย่างเข้าไปมันก็ดังเบิดแหละ ซึ่งอันที่จริงก็บ่มีไผตรวจจริงดอก นั่นมันก็เลยเฮ็ดให้ทุกคนบ่สงสัย แล้วพ่อโสธรก็ได้ออกมาอีหลี ซึ่งพ่อโสธรก็ได้ไล่ลูกค้าที่อยู่หน้าร้านกลับไปก่อน เลยเฮ็ดให้ทางร้านมีแค่บักเอกกับบักวิกเตอร์แค่สองคน แล้วก็ลูกน้องพ่อโสธรอีกสองคน พอมาฮอดลาวก็ตีเนียนเลยได้เท่านี้ ลาวเลยถามบักเอกไปว่าไสลูก พระอยู่ไส เอามาเบิ่งดู พอลาวเบิ่งเท่านั้นแหละ ลาวก็ตามน้ำไปเลยว่า โอ้ เก๊ลูก สงสัยตาพ่อสิบ่ดีละ แล้วลาวก็ยื่นให้บักแว่นน่ะเบิ่ง พอบักแว่นมันส่องมันก็ตีเนียนไปอีกว่าเก๊ บักเอกมันก็ตีเนียนตกใจไปอีกว่า เอ้า มันสิเก๊ได้จั่งใด มื้อนั้นพ่อโสธรยังบอกว่ามันแท้อยู่ พ่อยังยื่นใบรับประกันพระแท้มาให้อยู่ มันสิเก๊ได้จั่งใด เหลี่ยมเจอเหลี่ยมเข้าไปอีก พ่อโสธรเลยบอกบักเอกไปว่า โอ้ย มันอาจสิเก๊ตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะลูก เครื่องตรวจมันน่าสิมีปัญหา ไปโทษเครื่องตรวจอีกได้เท่านี้ แล้วลาวก็ยกถาดพระถาดเบ้อเร่อขึ้นมา แล้วลาวก็บอกบักเอกไปว่า อยู่ในนี้นะมีพระแท้อยู่องค์นึง โตฮู้บ่ว่าองค์ใดเป็นพระแท้ คันโตฮู้โตเอาไปเลย ลาวว่า ซั้นข้อยเอาเพี้ยนมาส่องได้บ่ แล้วอีหมวยกับเฮียเซ้งก็ย่างเปิดโตออกมา เลยเฮ็ดให้พ่อโสธรนี่งงเป็นไก่ตาแตกไปเลย แล้วลูกน้องเฮียเซ้งก็ลากกระเป๋าเดินทางมา ข้อยก็คิดว่าแม่นเงินที่ไหนได้ เป็นตะลุงเต่านี่ที่เป็นลูกน้องเรา ซึ่งก็เฮ็ดให้เรางงเป็นไก่ตาแตกไปอีกดอกสองอีก อีหมวยก็เปิดไปอย่างไวเลยว่า เป็นพ่อภาษาอิหยังวะส่งคนมาปล้นลูกสาวตัวเอง เจ้าฮู้บ่บักอันนี้มันตบข้อยนี่ พอเราได้ยินว่าตะลุงอันนี้ทำร้ายลูกสาวเรา เรากระทืบเอาแล้วโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะเลย แล้วก็หันมาเว้ากับอีหมวยว่าพ่อจัดการให้แล้วเด้อลูก แล้วอีหมวยก็ด่าพ่อโสธรไปสุดใหญ่ว่า พ่อนี่บ่ฮู้จักพออยากได้อยากมีบ่ฮู้จักจบจั่งซั้นจั่งซี้ พ่อเคยสนใจลูกอยู่บ่ว่าลูกต้องการหยัง ซึ่งพ่อโสธรก็ถามไปว่า ลูก ลูกพ่อคนเดียว ลูกต้องการอิหยัง พ่อให้ได้เบิดทุกอย่าง ขอแค่ลูกกลับมาอยู่บ้าน แล้วพ่อโสธรก็บอกกับอีหมวยอีกว่า ที่พ่อเฮ็ดแบบนี้น่ะ ก็เพราะว่าพ่อน่ะบ่อยากให้ลูกมาใกล้วงการนี้ วงการนี้น่ะมันอันตราย แล้วหมวยต้องการหยัง เว้ามาดู พ่อให้ได้เบิดละ อีหมวยเลยเว้าไปว่า หมวยต้องการพระทุกองค์ แล้วหมวยก็สิเปลี่ยนชื่อร้านเป็นหมวยโสธร ซึ่งก็เฮ็ดให้พ่อโสธรนี่นิ่งไปสักพัก ซึ่งพ่อโสธรแล้วก็เว้าว่า ลูก ลูกต้องการแค่นี้หรอ พ่อให้ได้เบิดละ ยกเว้นเดือนกับดาว ซึ่งนั่นก็เฮ็ดให้อีหมวยน้ำตาไหล แล้วทั้งสองก็ได้กอดกัน แล้วทั้งสองก็ได้คืนดีกัน บอกเลยฉากนี้กินใจ จัด ผมดูผมยังน้ำตาซึมเลย แล้วทุกคนก็งงว่านี่มันอยู่ในแผนด้วยเหรอวะ แล้วเฮียเซ้งก็เว้าขึ้นไปว่า ป๋ามันยังบ่จบเด้ คืนพระให้น้องมันไปเหอะ แล้วพ่อโสธรก็ได้ย่างมาเว้ากับเฮียเซ้งว่า คนบนโลกใบนี้นะสั่งกูได้เบิดยกเว้นมึง กูน่ะเก็บมึงมาเลี้ยงจากข้างถนน ฉะนั้นมึงบ่มีสิทธิ์มาสั่งกูหรอก ซึ่งก็เฮ็ดให้เฮียเซ้งนี่หน้าจืดไปเลยเด้ ซึ่งมันก็เฮ็ดให้เฮียเซ้งนี่สูนแล้วก็ควักปืนขึ้นมา แล้วลูกน้องพ่อโสธรทั้งบักวิกเตอร์บักเอกก็พากันจ่อปืนใส่กันเป็นวงกลมปานวงเวียนอนุสาวรีย์ ซึ่งพ่อใหญ่โสธรก็เว้าขึ้นไปว่า มึงสิลองของกับกูบ่ ลองเบิ่งว่าพระมึงกับพระกูไผสิแน่กว่ากัน พระที่มึงห้อยอยู่อาจสิเป็นของเก๊ก็ได้ ซึ่งเฮ็ดให้สถานการณ์ตอนนั้นนี่ตึงเครียดขนาดเด้เพื่อนๆ แล้วบักเอกก็ได้ย่างออกมาแบบสโลโมชั่น แล้วก็เว้าไปว่า ขนาดพ่อผมนะห้อยพระไอ้องค์นี้ติดโตไว้ตลอดนะ เลายังตาย นับประสาสูทำตัวจุดๆๆแบบเนี้ย คิดเหรอว่าพระมันจะคุ้มครอง พอบักเอกเว้าจบ อยู่ๆบักผู้การจักโผล่มาแต่ไสบ่ฮู้ แล้วก็บอกให้ทุกคนวางปืนลง ซึ่งไอ้ผู้การนี่ก็นัดไอ้กับพ่อโสธรนี่ไว้ว่าสิมาเอาพระนี่ล่ะ ซึ่งก็เฮ็ดให้ทุกคนนี่งงเป็นไก่ตาแตกเลย พอแต่มาฮอดเลาก็บ่ได้เว้าหลายๆ พระอยู่ไส ซึ่งพ่อโสธรก็สูตรเดิมเลย เลาก็เหลียวไปที่ถาดพระถาดนั่นล่ะ แล้วก็หยิบมาองค์นึงว่าองค์นี้ล่ะผู้การ แล้วผู้การเลาก็ได้หันไปประกาศกับทุกคนว่า เลานี่สิยึดพระองค์นี้ไว้เพื่อเป็นของกลางในคดีลอบสังหารเฮียรัฐเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ซึ่งก็เฮ็ดให้บักเอกนี่ปะติดปะต่อเรื่องราวขึ้นมาได้ว่าน่าสิเป็นบักผู้การนี่ล่ะที่สั่งพ่อบักเอกไปสังหารเฮียรัฐ อยู่ๆบักวิกเตอร์มันก็ยกปืนขึ้นมากราดยิงทั้งลูกน้องผู้การทั้งลูกน้องพ่อโสธรก็ยิงสวนใส่กันทั้งร้านกระจุยกระจายไปหมด แล้วสถานการณ์ก็นิ่งลงสักพักทุกคนนี่นอนกองกันเต็มพื้นเลือดนี่นองเต็มห้องไปหมดเลยเพื่อนๆ แต่บักเอกมันก็บ่ได้เป็นหยังเพราะว่าตอนนั้นนี่บักวิกเตอร์ซุกมันล้มลงไปซะก่อน เลยเฮ็ดให้บักเอกมันบ่ได้เป็นหยัง ซึ่งถาดพระก็ได้กระจุยกระจายไปเบิด แต่เฮียเซ้งก่อนที่เลาสิขาดใจตาย เลาก็ได้ชี้ไปที่พระแล้วเว้าว่าองค์นั้น แล้วเลาก็ได้ขาดใจตาย จักแม่นบ่แม่นเด้เพื่อนๆ แล้วบักเอกมันก็ได้หยิบพระองค์นั้นขึ้นมา แต่อยู่ๆบักวิกเตอร์ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วจ่อปืนไปที่หัวบักเอกแล้วเว้าไปว่าเอาพระพ่อกูคืนมา แล้วหนังก็ได้ตัดภาพย้อนกลับมาในอดีตในฉากแรกที่เปิดเรื่องขึ้นมาที่เฮียรัฐเลาถูกลอบสังหาร ซึ่งบักวิกเตอร์ก็คือลูกชายของเฮียรัฐนั่นเอง ซึ่งหนังก็สิเฉลยว่าในคืนนั้นนี่บักวิกเตอร์ได้อยู่ในรถคันนั้นนำในคืนที่เฮียรัฐเลาถูกฆ่านั่นแหละ ซึ่งคนที่ฆ่าเฮียรัฐก็คือพ่อของบักเอก ซึ่งตอนแรกก็ยิงเลาบ่เข้าได้เฮียรัฐอ่ะ แล้วเลาก็บอกให้บักวิกเตอร์นี่อ้าปาก แล้วเลาก็ยัดสมเด็จหันเข้าปากบักวิกเตอร์ แล้วพ่อของบักเอกก็ได้ย่างมายิงเฮียรัฐซ้ำอีกทีนึง เลาจึงตาย แล้วพ่อของบักเอกก็ควักเอาพระจากปากบักวิกเตอร์ออกมา พ่อของบักเอกก็ได้รับคำสั่งมาจากบักผู้การนะอีกทีนึง แล้วผู้การก็บอกให้พ่อบักเอกฆ่าบักวิกเตอร์ทิ้งซะ แต่พ่อบักเอกก็บ่ได้เฮ็ดตาม พ่อบักเอกเลยเอาบักวิกเตอร์นี่ไปฝากไว้อยู่บ้านเด็กกำพร้า ซึ่งตอนแรกนี่พ่อของบักเอกนี่เลาสิคืนพระให้บักวิกเตอร์แล้ว แต่พอห้อยไปเท่านั้นล่ะก็มีคนทักเลยว่าโอ้ห้อยสมเด็จเลยบ่ขอเบิ่งแหน่ ซึ่งพ่อของบักเอกเลาก็ฮู้ดีว่าพระนี่มีราคาแพง เลาเลยเก็บไว้ เลากะว่าสิคืนให้บักวิกเตอร์นี่ตอนมันใหญ่ แต่เลาก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลซะก่อน นี่แหละที่เป็นสาเหตุให้พ่อบักเอกเลาบ่ขายพระ แล้วบักเอกมันก็ได้ไปเจอพระ แล้วมันก็ได้เอาพระนี่ไปประกวด มันเลยเฮ็ดให้เรื่องนี้แดงขึ้นมา
ว่าพระของเฮียรัฐนี่ได้กลับมาสู่ตลาดอีกครั้ง แล้วบักวิกเตอร์มันก็ได้ฮู้ข่าว มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบัน บักวิกเตอร์ก็จ่อปืนไปที่หัวบักเอก แล้วก็บอกให้บักเอกเอาพระพ่อกูคืนมา เอาพระพ่อกูคืน บ่ดนกระสุนจักปลิวมาแต่ไสบ่ฮู้ ไปเข้าหัวบักวิกเตอร์ ที่จริงก็เป็นอีหมวยนั่นล่ะ มันยังบ่ตาย มันลุกขึ้นมายิงบักวิกเตอร์ แล้วมันก็หันปืนมายิงใส่บักเอก แต่ก็บ่ถูก บักเอกมันวิ่งหนีตายออกมาข้างนอกซะก่อน แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์ แล้วบักเอกมันนั่งอยู่หลังรถพยาบาลอยู่ดีๆ ก็มีเจ้าหน้าที่ย่างเข้ามาถามมันว่า โอ้ บักหำ ตายกันทั้งร้านเลย โตห้อยพระอิหยังวะ รอดอยู่คนเดียว แต่บักเอกมันก็บ่มีอารมณ์คุยนำ มันเลยบ่ได้ตอบอิหยัง แล้วหลังจากนั้นบักเอกมันก็ได้คายพระออกมาจากปาก แล้วหลังจากนั้นก็มีสายโทรมาหาบักเอก นั่นก็คือเสี่ยไพโรจน์ เสี่ยไพโรจน์เลยเว้ากับบักเอกไปว่า เสี่ยดูข่าว ยิงกันเละเทะตายทั้งร้านเลย แต่เอกไม่เป็นอะไร แล้วพระยังอยู่กับเอกไหม แล้วเสี่ยไพโรจน์ก็เว้ากับบักเอกต่ออีกว่า ร้อยล้านเสี่ยก็สู้ แล้วหนังก็ได้ตัดจบลง นี่แหละที่มาของคำว่าพระแท้คนเก๊ ไอ้ที่พระที่บักเอกหยิบมานะจักแท้บ่แท้ถูกปะเพื่อนๆ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งหนังเรื่องนี้มาแล้ว หรือว่าดูหนังเรื่องนี้มาแล้วก็เข้ามาคุยกันได้เด้อครับ ถ้าไผเบิ่งหนังเรื่องนี้บ่จบสิบ่เข้าใจพ่อบักเอกเลยว่าแรกๆเรากะว่าสิคืนพระนี้ให้กับบักวิกเตอร์แล้ว แต่ว่าเราดันมาป่วยซะก่อน แล้วบักเอกมันก็ได้เอาพระไปประกวด ข่าวมันก็เลยดังขึ้นมา บักวิกเตอร์มันก็เลยฮู้ข่าว มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา พระองค์เดียวจิบหายวายป่วงไปเบิดเพื่อนๆ ถ้าไผเบิ่งจบแล้วข้อยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ข้อยแหน่เด้อครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ